เหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นบอกเลยว่ามีเหรียญที่มูลค่าหลักล้านหลายเหรียญนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญเหรียญหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้ขึ้นมาบอกเลยว่าโอกาสรวยของคุณนั้นสูงมากๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธิพัฒน์เสือเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับซึ่งวันนี้นะครับนะผมมีข้อมูลเด็ดๆข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้ารุ่นรุ่นหนึ่งนะครับมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับนะฮะเป็นเหรียญที่เล่นกันเชื่อว่ามูลค่าหลักล้านกันเลยทีเดียวครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีใครพูดเลยนะครับนะซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆครับราคาประเมินก็คือไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับนะถ้าพูดอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนะครับนั่นคือเหรียญบาทหนึ่งพระนารายณ์ทรงสุบรรณสมัยรัชกาลที่ห้าครับ เหรียญบาทหนึ่งพระนารายณ์ทรงสุบรรณเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้าด้านหัวมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าผินพระพักตร์เบื้องซ้ายขอบเหรียญด้านซ้ายมีพระปรมาภิไธยคำว่าจุฬาลงกรณ์และขอบเหรียญด้านขวามีคำว่าบรมราชาธิราชด้านก้อยมีรูปพระนารายณ์ทรงสุบรรณ ทรงสุบรรณในที่นี้หมายถึงครุฑที่ยอมมาเป็นพาหนะของพระนารายณ์ซึ่งครุฑกำลังแสดงท่าจับพญานาคทั้งสองตัวนอกจากนี้ยังมีคำว่าสยามรัฐอยู่ขอบด้านบนซ้ายมีรอสอหนึ่งสองหกอยู่ขอบด้านบนขวา และมีข้อความบอกชนิดราคาบาทหนึ่งเหรียญนี้สร้างมาจากเนื้อเงินครับมีขนาดราวๆประมาณสามสิบเอ็ดมิลไม่ทราบน้ำหนักครับและไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่ชัดด้วยนะครับถ้าให้ผมนะครับลองเดาดูนะครับนะผมว่านะน้ำหนักน่าจะอยู่ราวๆประมาณสิบห้ากรัมนะครับเพราะว่าขนาดสามสิบเอ็ดมิลนั้นนะครับคล้ายๆกับเหรียญบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดกันเลยทีเดียวครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนักสะสมหลายคนคาดว่าปัจจุบันเหรียญนี้นะครับน่าจะมีประมาณ สามถึงสี่ เหรียญเท่านั้นครับเหรียญนี้ไม่เคยออกสู่สาธารณะครับไม่เคยออกสู่งานประมูลเรียกได้ว่าเป็นเหรียญในตำนานนะครับที่นักสะสมเล่าขานกันเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่อยากเห็นเหรียญนี้นะครับก็คงจะหาดูได้ตามหนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญทั่วไปเท่านั้นเองครับ ซึ่งเหรียญนี้คาดว่าอาจจะเป็นเหรียญต้นแบบของเหรียญช้างสามเสียนก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามีด้านหัวที่ค่อนข้างจะคล้ายกันแต่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเหรียญนี้มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละสามล้านบาทสำหรับสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้ปัจจุบันเราไม่ทราบว่าถ้าเหรียญนี้นำเข้าที่ประมูลจะมีราคาพุ่งสูงขนาดไหน เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆยากสุดๆยากแบบเป็นเหรียญในตำนานกันเลยทีเดียวครับเหตุผลที่เป็นเหรียญที่หายากครับเพราะว่าเชื่อว่าเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างนั่นเองครับซึ่งเหรียญตัวอย่างนะครับเหรียญนี้นะครับได้ทำออกมานะครับเพื่อให้ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้ทรงทอดพระเนตรว่าโปรดหรือไม่โปรดที่จะสร้างเหรียญนี้นะครับแล้วปรากฏว่าก็อาจจะไม่ได้สร้างครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีการทำเป็นรูปแบบของเหรียญช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดนั่นเองครับปัจจุบันเหรียญนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับถ้านะครับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นนักสะสมหรือว่าบรรพบุรุษนั้นเป็นนักสะสมมาตั้งแต่สมัยโบราณไม่แน่คุณอาจจะมีเหรียญนี้ฟุกเลยนะฮะเห็นเหรียญแปลกๆนะครับนะอย่าคิดว่าไม่มีราคานะครับลองติดต่อหาเราก่อนได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ต้องฝากระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นร้านปาหนันนะครับแอบอ้างทำเพจขายเราไลน์ขายเราเอาภาพผมนะครับเอาภาพของร้านไปใช้เพื่อที่จะหลอกเหยื่อนะครับที่อยากขายของ ของที่มีมูลค่าถูกๆอยากได้หลายแสนระวังนะฮะจะโดนหลอกทำใบรับรองใบรับประกันนะครับซึ่งร้านปาหนันไม่มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าคุณอยากขายคุณต้องติดต่อเราโดยตรงครับสำหรับการติดต่อเรานั้นนะฮะสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญเหรียญสะสมเหรียญโบราณนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม